อะไรอีก
หก
เขียนยังไง อะไรอีก
เจ็ด
เจ็ดเขียนไง
นี่ตรงนี้
เจ็ดแล้วอะไรอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า
แปดแล้ว
แปดเขียนไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
อ้าวเก้าเขียนไง
เก้า
เก้าแล้วอะไร
10
10เขียนไง
10หนึ่งกับศูนย์
อ๋อหนึ่งกับศูนย์เป็น10
มีเลขศูนย์
หนึ่งกับศูนย์ต้องติดกันเลยอย่าให้ห่างกันมากเออ เออเก่งตบมือ
แล้วเลขศูนย์นี้ล่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วมีศูนย์อันนี้น่ะ
แล้วก็ครูให้บวกด้วยใช่ไหมหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ ฮะ เลข เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเอาบวกกับ เลขหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
สอง
สองเอา
สอง
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองโอ้ เนี่ยครูให้ทำเลขอะไรบ้างอ่ะ แล้วไหนภาษาอังกฤษล่ะ
คุณให้ เขียนไปเลย
ครู
คุณครูให้เขียนไปเลยอ่ะ
อ๋อคุณครูให้เขียนไปเลย แล้วเขียนไปในไหนอ่ะ แล้วอะไรอีกภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหม มีครูให้เขียนตัวอะไรภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
เขียนอะไรให้เขียนอะไร
กอไก่
อ่ะกอไอ้นับกอไก่ด้วยอ้าวกอไก่เขียนไง
กอไก่
ไหนเขียนกอไก่คนละบรรทัดเขียนบรรทัดใหม่เลยเอา
เอาตรงนี้เหรอ
เออเขียนตรงนั้นแหละ กอไก่เขียนไง
ขอไข่
ขอไก่เขียนไง
ขอขวด
อ้าวขอขวด
ม้วนหัวเหมือนคอไข่
อ๋อเหมือนเขียนเหมือนกอไก่แต่ม้วนหัวด้วยโอ้เก่งเว้ย อะไรอีก
เดี๋ยวนะ
อืม
ขอขวด
ขอขวดแล้วอะไร
กอควาย
ขอควายเขียนไง
มันอยู่ตรงนั้น นี่ขนม
<laughs> เขียนกอควายก่อนแล้วขนมก็ว่ากัน
จะซื้อขนมมาเมื่อวานน่ะ
ซื้อมาเมื่อวานขนมอะไร
ขนมเป็นวงกลมอ่ะ
มันกินแล้วเป็นยังไง ฮะ เอาโอเค เอาเขียนให้จบเขียนให้จบ